สวัสดีครับสมาชิก BigChorn รถบ้านนะครับวันนี้นะครับ BigChorn นะครับก็จะนำรถไปส่งให้กับป๋าอึ่งนะครับที่จังหวัด จันทบุรี นะฮะไปไกลอีกแล้วนะครับแต่สำหรับ BigChorn เนี่ยไม่ใช่ปัญหานะครับถ้าตกลงราคากันได้นะครับแล้วก็สรุปเรื่องค่าส่งเรื่องอะไรกันได้เนี่ยผม จัดให้อยู่แล้วนะฮะบางทีไม่สะดวกเดินทางมานะครับแล้วก็ผมก็ มีบริการนะครับก็ยิ่งยุคโควิดแบบนี้เนาะเราต้องปรับนะครับมนุษย์เนี่ยต้องปรับตัวไปเรื่อยๆนะครับตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับหรือตามวิวัฒนาการนั่นเองนะฮะเราก็ต้องปรับตัวในการ บริการลูกค้านะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำมันและเติมแก๊สกันก่อนนะครับไปกันเลยครับผม เอาละครับแป๊บหนึ่งนะฮะก่อนที่จะไปปั๊มน้ำมันนะตอนนี้ติดไฟแดงอยู่นะครับก็จะมีของแถมนะครับที่ผมบอกไว้แล้วนะฮะก็ตอนนี้สำหรับเจ้ากล้องเนี่ยผมจะเอาเมมใหม่ให้ป๋าเลยนะฮะอันนี้ก็สั่งมาจากตอน flash sale นะครับ Shopee Lazada นะครับ นะฮะแล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับตัวพักแขนนะครับเดี๋ยวเราจะปรับมาด้านหน้านิดนึงปรับมาด้านหน้านิดนึงเพื่อให้ เหมาะกับมือเรานะฮะ โอเคนี่ก็พร้อมแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวไปหาร้านล้างอาฉีดเอาช่วง ใกล้ๆจะถึงนะฮะ ว่าวันนี้ฝนจะตกใช้เวลาเดินทางประมาณ3 ชั่วโมง 50 นาทีนะครับจากที่ดูเมื่อเช้าเนี่ยผมจะขึ้นเอาไว้ด้วยนะฮะระยะทางเนี่ยไม่ใช่ปัญหานะครับ นะฮะขอ KFC ต้องการนะครับผม <laughs> ยังไม่กินข้าวกันเลยเอาละครับลุยครับผมลุยครับ ชุ่มฉ่ำครับเจอฝนระหว่างทางนะครับวันนี้ก็พยากรณ์อากาศเมื่อเช้าเนี่ยน่าจะมีฝนเนาะแต่ว่าส่วนนี้ก็จะน้อยหน่อยนะครับก็ถือว่าร่มเย็นไปครับผม ก็เพื่อความระมัดระวังนะขับขี่เป็น2เท่านะครับความเร็วอาจจะขับประมาณสัก 80-90 ก็พอเนาะแม้จะเป็นยางใหม่นะครับเราก็อย่าประมาทนะครับ ตอนนี้นะครับก็ระยะทางนะครับเหลืออีกประมาณ1ชั่วโมงนะครับก็จะถึงที่หมายนะครับบ้านป๋าอึ่งนะครับ ก็ป๋าอึ่งได้แจ้งว่าตรงนั้นเนี่ยมีทุเรียนตึมเลยนะฮะเดี๋ยว เราจะไปซื้อทุเรียนกลับมาบ้านกันนะครับ ในตอนท้ายคลิปนะฮะเดี๋ยวจะมาดูอัตราการใช้เชื้อเพลิงนะครับผมเติมแก๊สมาทั้งหมด215บาทนะครับเนื่องจากแก๊สเนี่ยผมเติม มีอยู่แล้วครึ่งถังนะครับโดยประมาณ200นะครับนะฮะก็เดี๋ยวมาดูอัตราการบริโภคนะครับผมวิ่งมาแล้วประมาณ จับมาประมาณ250กว่ากิโลนะครับตอนนี้วิ่งมาแล้วเกินครึ่งทางมาแล้ว นะประมาณ100กว่าโลแล้วเดี๋ยวมาดูอัตราการบริโภคกันก็น้ำมันนะครับผมเติมมา500นะครับอยู่ที่ครึ่งถังนะครับเติมเจ้าเซฟิโล A33 ด้วยนะครับแล้วก็ส่วนแก๊สเนี่ย A33 นะครับเติมมา450นะครับคันนู้นหมดเลยนะฮะแล้วก็มาดูแก๊สของคัน AVEO นะครับเครื่อง 1.4 นะฮะ หายไปแค่1ตุ่มเท่านั้นเองนะครับวิ่ง100กว่าโลนะครับตกแล้วนะฮะ100กว่าโลเนี่ยประมาณ100กว่าบาทนะฮะเอาโดยประมาณ100กว่าบาทแล้วกันนะฮะช่วงต้นๆของถังเนี่ยมันจะลดช้านะครับแต่พอช่วง ตุ่ม2ตุ่มเนี่ยจะลดไวนะฮะก็ตกแล้วนะฮะ ประหยัดมากๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าแก๊สถังเดียวจะถึงหรือเปล่านะครับเติมเบ็ดเสร็จรวมของเดิมประมาณ400นะครับโดยประมาณนะฮะ400นะฮะ วิ่งไปถ้าเกิดถึงเลยเนี่ย250กิโลเนี่ย นั่นแปลว่าโคตรประหยัดเลยเอ้าหายไปตุ่มหนึ่งจะจ่าเลยนะฮะเอาละเนี่ยมันก็เหมาะสมนะครับ โดยระยะทางแล้วเนี่ยมันประมาณครึ่งทางกว่าแล้ว ก็ถือว่าเหมาะสมมากๆนะครับตอนนี้ผมเข้าสู่ ระยองแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะไปถึงจุดหมายเนี่ยอีกประมาณ100กิโลนะครับผมนะร่วมเดินทางไปกับเรานะครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันนะฮะผมจะไปซื้อทุเรียนนะดิบ ตอนนี้นะครับก็แวะร้านล้างอาชีพนะครับก่อนจะถึง18กิโลเมตรนะฮะ ก็เพื่อความสวยงามครับก่อนส่งมอบนะครับผม มีลูกน้องวิ่งไปแล้ววิ่งไป2ตัวแล้ว แล้วก็นี่นะครับลุงเอนะครับจะ กำลังจะขายนะครับ 99,000 บาทนะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะทำอะไรให้บ้างนะครับ 99,000 บาทนะครับ เอาละครับตอนนี้นะฮะผมอยู่ที่ Just Boom Car Care นะครับอยู่ตรง น่าจะเป็นช่วงจันทบุรีแล้วนะครับโอ้โหร้านนี้ล้างโคตรดีเลยนะเงาแวบเลยนะฮะ ยังไม่เสร็จเลยเนี่ย ผมล้างสีอย่างเดียวนะครับก็ใช้เวลาประมาณ โอ้โหครึ่งชั่วโมงแล้วเช็ดโอ้โหซอกทุกมุมเลยน้องมันรีดแบบสุดๆนะครับเดี๋ยวฝากร้าน car care ร้านนี้ไว้ด้วยนะครับ Just Boom Car Care ตอนนี้นะครับหลังจากออกจากร้านล้างอาชีพนะครับเป็นระยะทางอีก18กิโลเมตรนะครับก็ตกแล้ว1กิโล1นาทีนะครับ แต่ที่สำคัญคือเราออกมาแล้วนะครับผมก็ตกใจมากๆเลยนะครับฝนนะฮะเรากำลังวิ่งเข้าหาฝน นะฮะแล้วเราที่เพิ่งจะเสียเงินล้างอัดฉีดไปนะครับก็บอกว่าโอ้โห ตกใจมากๆเลยนะครับก็กลัวว่าการล้างรถครั้งนี้นะฮะจะไม่มีผลนะครับแล้วก็เหมือนกับ ตอนที่เรามาแล้วลุยฝนมานะครับนะฮะอันนี้เข้าจันแล้วโอเคครับงั้นไปต่อครับเปื้อนก็ไม่เป็นไรครับถือว่าเราได้ล้างแล้ว โอ้โห มืดตื้อๆเลยนะครับ ก็คิดว่าคงจะต้องรีบกลับกันเลยซะทีเดียวนะฮะเพราะว่า เมื่อเช้านะครับฟังสรยุทธ์นะครับ ฝนเนี่ยวันนี้จะมีพายุฤดูร้อนเข้านะครับ ไม่ทันก่อนที่ฝนจะตกหรือเปล่านะเดี๋ยวมาลุ้นสรุปแล้วไม่รอดนะฮะฝนตกลงมานะครับหนาเม็ดเลยทีเดียว นะครับแต่ด้วยแว็กนะครับก็เลยเป็นเม็ดแบบที่เห็นนะฮะ โอ้ยร้านล้างอาชีพร้านนี้ถือว่าใช้ได้นะ ล้างค่อนข้างดีเลย นี่ผมไม่ต้องใช้ที่ปัดน้ำฝนเลยนะเดี๋ยวมันคงจะวิ่งไปเองนะถ้ามันเจอลม เอาละครับเหลืออีก3กิโลเมตรนะครับผมไปต่อครับ เอาละครับผมตอนนี้นะครับผมก็มาถึงที่บ้านป๋าอึ่งแล้วนะครับแล้วก็แม่บังออนนะครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันดีกว่านะเดี๋ยวผมจะส่งมอบเล่มนะครับคุณแม่รับเล่มก่อนนะครับอันนี้ส่งมอบแล้วเรียบร้อยนะฮะนี่ตรวจสอบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
จ้าจ้า
เดี๋ยวเรามาสอบถามความรู้สึกนะครับ ป๋าอึ่งกับแม่บังออนนะครับรู้สึกยังไงบ้างนะครับ หลังจากเห็นรถแล้วป๋ากับแม่รู้สึกยังไงบ้างครับ
พอใจมากจ้า
ถูกใจมากครับ
ถูกใจมากๆเลยแล้วก็ BigChorn ไม่หลอกจริงๆ BigChorn ส่งได้จริงๆไม่หลอก เพจนี่เพจจริงๆมีตัวตนจริงๆมาถึงบ้านจริงๆเลย4 ชั่วโมง3
ก็คือ มีตัวตนจริง โอเค ก็คือ
ชั่วโมงถึงเลย
โอนตังมาไม่หาย
ไม่หาย
ไม่มีปิดเครื่อง
ไม่ต้องเครียดเลยเรื่องจริงเลยโอ้โห
อันนี้แม่เขาจะเตือนไว้นะว่า
ชอนนี่แน่นอน
แม่เขาจะเตือนไว้ว่ามิจฉาชีพตอนนี้มันเยอะนะครับแล้วก็หลอกให้โอนเงินแล้วก็ปิดเครื่องหนี
ใช่ เขาจะ เขาจะบอกเราก็เครียดแต่บิ๊กชอนนี่แน่นอนตัวตนจริงๆมาถึงบ้านแล้ว
แม่ขอบคุณครับ แล้วเรื่องราคาล่ะครับแม่กับป๋าเรื่องราคาเป็นไงเหมาะสมไหมไม่ต้องพูดตัวเลขนะฮะ
จ้ะ แน่นอน พอใจพอใจ พอใจจ้ะพอใจ
พอใจเหมาะสม
พอใจแล้ว
ราคากับรถ ไม่ต้องดูเลยเนี่ยไม่ต้องดูเลยเนี่ย
โอเคเลย คือบิ๊กชอนเขาตรวจเช็คมาให้แล้วค่ะโอเคมากค่ะ
ใจถูกใจ
แจ๋ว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 
พอได้ยินป๋ากับแม่นะครับพูดแบบนี้แล้วผมก็เป็นปลื้มนะครับแล้วก็
แจ๋วมาก เพราะว่าติดตามเขาตั้งแต่อยู่ในยูทูบแล้ว
หวังว่าจะได้ใช้บริการไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็
ก็ไอ้โน่นไอ้นี่ไงไปเปลี่ยนไอ้โน่นไอ้นี่ก็เห็นอยู่อ่ะ
เอาละครับแล้วก็
ถูกใจถูกใจถูกใจ
ก็ใช้แบบ
ป๋าถ้า
เหมือนครอบครัวเดียวกันกับเขา
ถือว่าสภาพตรงปกนะป๋าเนาะ
ตรงปกตรงปกเลย
ตรงปกใช่ใช่โอ้ใช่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 ตรงปกตรงปก
ตรงปก ตรงปกตรงปกคือรถกับตัวจริงกับในคลิปเนี่ยเหมือนกัน
โอเค ถูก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 แล้วคนส่งมาแบบในคลิปเลยเหมือนกัน
นะฮะ มาในคลิปเลยดิ
ในคลิปเลยมาแบบครอบครัว
มากันยกเจ็ตเลยนะครับบิ๊กจอน
อบอุ่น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 
ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่
เรื่องจริงเรื่องจริง
กดไลค์ให้ป๋าชอนบิ๊กชอนบิ๊กชอน
เพจนี่ เพจนี่จริงๆบิ๊กชอน
ยังไงนะครับต้องฝากไว้ก่อนนะครับว่าอย่าลืมกดติดตามช่องบิ๊กชอนเอาไว้นะครับถ้าคุณไม่อยากพลาดรถมาใหม่แล้วก็รถราคาไม่แพง
ใช่ใช่ใช่ ไม่พลาดอยู่ในโทรศัพท์
นะครับแล้วก็
ยายดูประจำ
มีคลิปในการทำรถเองซ่อมเองนะครับเพื่อ
เช็คเองเปลี่ยนเองให้ทั้งหมดเจ๋วแจ๋วเลย
ประหยัด อะไรต่างๆนะฮะนะครับ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็
จ้ะ
ไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวผมส่งมอบให้กับ
จ้ะ
ป๋าอึ่งแล้วก็แม่บังออนเสร็จแล้วผมจะตีรถ
ค่ะ
ไปกลับบ้านเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้พายุเข้าด้วย
จะต้องไปซื้อทุเรียนกินด้วยนะ
แล้วเดี๋ยว ผมไปซื้อทุเรียนก่อนนะฮะคลิปนี้ยังไม่จบนะครับช่วงท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะไปเลือกทุเรียนนะ
เออใช่ใช่ใช่ไปเรื่องทุเรียน
เลือกแบบ สดๆเลยนะจากลงเลยเขาเรียกลงเอาละครับเดี๋ยวเราจะไปกัน
จากลง ในร้านวัดศรีเมืองวัดศรีเมือง
วัดศรีเมืองฮะตอนนี้เราอยู่ที่วัดศรีเมืองนะแถวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะแถวนี้เขาเรียกอะไรแม่
ใช่ใช่ใช่
นายามเฮ้ยไม่ใช่
ไอ้หนองค้า
บ้านหนองค้า
หนองค้าแถวนี้เขาเรียกบ้านหนองค้านะ
บ้านหนองค้าท่าใหม่จันทบุรี
โอ้โหแม่ FC บิ๊กชอนมีทั่วเลยนะครับ
จ้ะ
เอาละครับเดี๋ยวผมนะฮะป๋าอึ่งและ แม่บังออนนะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับคลิปนี้อย่าลืมนะยังไม่จบนะเดี๋ยวช่วงท้ายผมจะไปเลือกทุเรียน
จ้ะ ทุเรียน
กับมือนะครับผมตอนนี้ผมและป๋าและแม่ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มีคลิปต่อมีคลิปต่อนี่นะครับก็ เราส่งรถมอบรถเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตอนนี้เรากำลังจะออกจากหนองค้านะครับเพื่อไป จุดมุ่งหมายนะครับที่เป็น เขาเรียกว่าลงทุเรียนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปเลือกทุเรียนนะฮะ ผมก็เลยไม่เป็นหรอกนะครับเดี๋ยวเราจะไปเลือกแล้วก็ ซื้อไปกินเองนะฮะโดยที่เราไม่มีประสบการณ์นะครับเดี๋ยวเราไปลองกัน ตอนนี้เราก็ถึงจุดแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะลงไปดูกันฮะด้านหลังผมนี่เองนะครับไป แล้วครับก็มาถึงแล้วนะฮะ ตอนนี้เรามาซื้อกันที่จังหวัดจันทบุรีเลยนะครับ โลเท่าไหร่นะครับพี่
160ค่ะ
160 บาทนะครับ
ใช่เบอร์นี้เป็น130เบอร์เล็กนะคะ
อ๋อจะมีหลายไซส์นะครับนี่
อันนี้เป็นกระจิบค่ะ
กระจิบรส
พันนกกระจิบ อันนี้พันหมอนทอง
พันหมอนทอง
แล้วก็มีพวงมณี
อ๋อมีพวงมณีชะนีกระดุมโอ้มีเยอะเลย นี่หมอนลูกเล็กนะเนี่ย130คืออันนี้เปิดไปปุ๊บเนี่ยกี่วันได้กินครับพี่
จะกินวันไหนคะ
สมมติว่าจะกินวันพรุ่งนี้
แต่ตัวนี้เราต้องบอกเผื่อ3-4 วันบอกเผื่อไว้
อ๋อไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร
จะทยอยเพาะ
จะได้รู้จะได้ไม่ผ่าเลย
ใช่
130นะครับ
เนื้อดีค่ะ
คือเนื้อดี
เนื้อดีค่ะแต่มันยังไม่สุก
โอเค ยังไม่สุกก็ต้องรอหน่อย 3-4 วัน ส่วนเจ้าตัว160ล่ะครับพี่ตัวนี้
160ทานเลย
อ๋อคือนี้สุกเลย
วันนี้พรุ่งนี้ได้
อ๋อวันนี้
ไอ้ตัวนี้103ค่ะไซส์เล็กอ่ะตัวเล็กอะนะที่เราเจาะดูเนื้อเขานะ
อ๋อนี่มาดูเนื้อนะฮะ
ใช
อันนี้ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ
่ จะห่าประมาณ 2-3 วัน
ต้องใช้เวลา
กี่ลูกนะคะจะมี
กี่ภู
มันเนี่ยอย่างเงี้ย1 2 3 4
3-4 เล็กๆเอาละครับเดี๋ยวเราจะเลือกเป็น160แล้วกันนะฮะไซส์กลางหน่อยนะฮะซื้อไปฝากพ่อฝากแม่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองเลือกกันดีกว่าเนาะเฮ้ยอันนี้มันกำลังกินอยู่แล้วถูกไหมครับพี่
กินแบบไหนคะ ไม่นิ่มไม่แข็งจนเกินไป
กรอบนอกนุ่มใน
แต่ไม่ถึงกับแข็งโป๊กนะ
ไม่โป๊กไม่โป๊ก
สุกแต่ไม่เละเปล่าถ้าที่นี่ห่ามมันจะนิ่มมันจะแข็งมากกว่านิ่มนะห่าม
นี่เรากำลังจะเลือกนะครับให้พี่เขาเลือกให้นะครับเอาแบบกรอบนอกนุ่มในแล้วกันเนาะ
อันนู้นดิบค่ะ
อันนี้เนื้อจะออกนิ่มไปนะพี่
สุกเสมอ
สุกเสมอคือมันจะอยากให้มันแข็งอีกนิดนึงได้ไหม
ใช่ ถ้าแข็งกว่านี้บางภูมันจะแข็งมั่งนิ่มมั่งเป็นบางภู
อ๋อไม่เสมอกัน
ใช่เขาเรียกห่าม
กี้นะฮะเราได้จิ้มแล้วนะครับก็นิ่มไปหน่อยนะฮะ เอาไปพรุ่งนี้ ก็เดี๋ยวเราจะให้พี่เขาหาใหม่ครับเอาแบบว่ากินพรุ่งนี้แล้วแบบกรอบนอกนุ่มในนะฮะคือกดลงตอนนี้นะครับเราก็ได้เลือกแล้วนะครับเดี๋ยวให้พี่เขาเลือกให้นะตอนนี้เราได้2แล้ว1กับ2นะครับ อย่างดูลูกนี้นะฮะ ตกประมาณเกือบ4 โลนะครับ3 โลกว่าๆเลยอะ โหนี่ลูกใหญ่มากเลยนะ
ลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้นะ
ถือว่าไซส์ค่อนข้างสวยเลยนะครับแต่ว่ามันจะไม่ค่อยกลมนั่นเองนะเราได้ 3 ลูกแล้ว
อันนี้ลูกเดี๋ยวเจาะเนื้อให้ดู
มีจอดดูไปครับไปครับ เอาละครับตอนนี้นะครับเราก็มาลองจิ้มนะครับต้องบอกว่าเราจิ้มไปหลายลูกแล้วนะครับแล้วพี่เขาอะใจดีมากๆเลยนะฮะ ให้เปลี่ยน
ของฝากเมืองจันทร์
นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเจ๊แดงนะครับของฝากเมืองจันทร์นะครับอยู่ริมถนนนะครับขาเข้านะครับ ไประยองชนเลยนะครับนี่ นะริมถนนใหญ่เลยนะฮะ
นี่ต้องตามใจลูกค้าอยากได้
นี่โอ้มีทั้งกระดุมนะครับพวงมณีหมอนทองชะนีนะฮะกระจิบด้วยนะครับ
เดี๋ยวจะไปออกข่าวมัน อันนี้นะคะ
3 ลูกครับตอนนี้เราได้มาแล้วนะฮะ
9 โล
ทั้งหมด
2ค่ะ
9 โล 2 ขีดนะคะโอเคครับ ใส่ถุงแยกถุงกันเลยนะครับพี่
ได้ค่ะ
9 โล 2
นี่เจ๊แดงจัดให้นะครับให้จิ้มจนพรุนเลยนะฮะ
ร้านพี่เขามีหลายพันมากเลยนะคะ
นี่ค่ะ กระจิบอร่อยนะคะ
เอาละครับตอนนี้นะครับเจ๊แดงนะครับก็จะมาเลือกแนะนำนะครับไอ้ทุเรียนกระจิบให้เรานะพันกระจิบนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูเลยนะฮะตามเจ๊แดงไปครับ อ๋อแล้วดูสีเลย อุ้ยสีค่อนข้างทองนะเฮ้ยเนื้อนี่ใช่เลย เนื้อดี มีเปรียบเทียบนะครับอ๋อมันยังเหลืองอ่อนๆมันยังไม่เหลืองแก่ คือบางทีดูสีแล้วไม่ต้องกินเลย โอ้ใช่ครับทองเข้มนะแล้วก็เนื้อเนี่ยเป็นแบบที่ผมกินเลยนะก็คือแต่พวกเนี่ยจะเป็นกรอบนอกนุ่มในแน่ๆใช่ โล9โล8โล8โอเคโอเคอันนี้เจ๊แดงจัดให้เราเลยนะฮะเขาบอกว่าเจ๊แดงว่าอันนี้อร่อยนะฮะเขาบอกว่าหมอนทองเนี่ยที่ไหนก็มีนะแต่กระจิบเนี่ยถ้ามาที่แล้วอยากให้ชิมนะครับ เฮ้ยไม่ค่อยมี ท้องถิ่นท้องถิ่น200 โลเลยเหรอเขาไปขายอ่ะ เปลือกเนี่ยมันจะถี่ๆนะครับไม่เหมือนกันนะไอตัวหนามมันนะ ว้าวอุ้ย กลิ่นมันหอมมากเลยเฮ้ยกลิ่นหอมทะลุแมสเลยว่ะ นะครับวันนี้นะครับช่องพี่ชอนนะครับจะพาทุกท่านมาชมทุเรียนนะฮะพันกระจิบนะครับเดี๋ยวผมจะไปชิมในรถนะครับเดี๋ยวเรามารอชิมกันก่อนนะครับอันนี้เนี่ยซื้อที่จันทบุรีนะครับโลละ130นะครับที่ร้านเจ๊แดงนะครับผมแถวๆหนองค้านะครับ โอ้โหต้องบอกว่าผิวเนี่ยสวยมากเลยครับ เจ๊แดงก็ดีเลยโอ้โหเจ๊แดงให้ลองแล้วเราก็ต้องกัดติ่งหน่อยวะนี่เดี๋ยวพอนะนี่เดี๋ยวพอนะ
นี่นะครับเดี๋ยวผมจะลองนะฮะนิดนึงติ่งเดียวนะอาจจะน้ำตาไหลเลยหรือเปล่านะลองดูนะ อุ้ย รสชาติโคตรว้าวอ่ะเดี๋ยวรีบปิดแพ็คก่อนเอาละครับต่อไปนะครับเราจะมาดู ทุเรียนพวงมณีนะครับซึ่งเจ๊แดงก็บอกว่ารสชาติเนี่ยไม่แพ้หมอนทองเลยนะฮะแล้วผมก็ดูแล้วว่าลูกเล็กกำลังดีนะครับเหมาะมากๆเลยนะฮะนี่ 8 ขีดนะครับเผลอๆลูกนี้เนี่ยไม่ถึง100นะหรือประมาณ100
8 ขีด 8 ขีด
บาทเท่านั้นเองนะครับ
8คูณ
บางคนนะครับที่ไม่ชอบกินมากนะหรือว่ากินแค่คนเดียวเนี่ยเหมาะมากๆเลยนะสำหรับลูกประมาณขนาดนี้
นี่เห็นอย่างนี้นะคะ4ภูนะคะ
เฮ้ยลูกเล็กคนนี้4
จริง
ภูเลยเหรอเจ๊
ลองดู
มาดูกันดีกว่านะฮะ
อันนี้ดูเนื้อก่อนค่ะ
มาดูเนื้อดูเนื้อ
อนุญาตนะคะ
เฮ้ยสีมันสวยนะ
นิ่มไป
นิ่มไป
ใช่ นิ่มไป
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
จะได้
เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ได้
โอเคเดี๋ยวให้เจ๊แดงดูลูกที่แข็งนิดนึงนะครับ
จะเอาแข็งกว่านี้นิดนึง เดี๋ยวนะต้องใช้ไม้เคาะ
ตอนนี้เป็นลูก2แล้วนะครับเดี๋ยวเจ๊แดง
นี่ที่จริงสีนี้ต้องผ่านอันนี้ไม่ผ่าน เพราะมันเหลือเลือกแล้วค่ะเหลือแบบไม่สวย
ใช่ใช่
อ๋อ
แล้ว
เรามาดูกันนะคะแต่
อ้าวอันนี้
เรามาดูนะครับ
เราเปลี่ยนให้ค่ะ
โอ้ยสวยมาก
สีมันเหมือนไข่เลย
เอาไหมเอาไปเถอะ
สีนี้ผ่าน
เอา
เจ๊แดง สีนี้ผ่านนะคะ
เจ๊ได้ว่าต้องผ่านแล้วแหละ
สวยกว่านี้นะคะ
พวงมณีรูปทรงมันจะกลมๆนะคะเคยเห็นแต่ในเฟซแต่ยังไม่เคยลองชิมแต่รู้แต่ว่าสีมันสวยมากเราจะมาลอง
อ่ะ เอาเรามาลองกันครับเจ๊แดงบอกว่าเห็นลูกกลมๆประมาณนี้นะฮะแต่ว่ามีถึง4 พลูเลยทีเดียว นะครับ
ใช่ค่ะสี่ภู
ประมาณ 3-4 ภูนะฮะ
สี่ภู
แต่อาจจะเล็กหน่อยนะครับสำหรับคนที่อยากทานแค่คนเดียวนะครับ
โอ้ยสีสวยมาก
เฮ้ย สวยอ่ะอันนี้เป็นทุเรียนในอุดมคติเลยนะสีมันต้องแบบนี้นะเวลาอยู่ในรูปอ่ะในหนังสือเรียน
พวงมณี
ไม่ไม่ฟ้ามัน
เฮ้ย
เป็นอะไร
ใครเนี่ยกี่หนึ่งซีกนะครับมีอีกซีกหนึ่งนะครับ นี่คืออีกหนึ่งพลูนะฮะ
8 ขีด 8 ขีดนะคะ
โอ้โหเผลอๆนี่ประมาณ100เผลอๆไม่ถึง100นะครับได้กินทุเรียนแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่บางคนแบบอยากกินไม่เยอะเนาะ
ใช่
นี่ภูที่2ภูที่3
ว้าว
เอานี้ดีกว่าเนาะ
เอาใส่ไปเลยเจ๊แดงใส่ไปเถอะ
เดี๋ยวใส่รวมไปกับของได้
ภูที่4ค่ะ
โอ้โห โอ้โห
มีสี่ภูค่ะ
น่ารัก
สวยมากเลยภูมันน่ารักน่ารักอ่ะ
ถ้ามาเมื่อวานนะสีถ้ามาเมื่อวานนะจะเนื้อจะแข็งกว่านี้นิดนึง
จะได้เนื้อที่ชอบ
อากาศมันร้อนค่ะ
วันนี้ได้แบบกำลังดีเลยนะคะ
วันนี้อากาศร้อน
เอาละครับเดี๋ยวเรามาสรุปยอดกันนะครับว่าการซื้อทุเรียนครั้งนี้นะครับเราหมดไปเท่าไหร่นะครับที่ร้านเจ๊แดงนะครับเลยหนองค้ามานิดหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เจ๊แดงกำลังคิดเงินนะครับ
1,810 บาทเอา1,800ค่ะ
โอ้โหเจ๊เราได้อีกนะครับ
โอ้
เท่ากับว่าสรุปแล้วเราซื้อทุเรียนครั้งนี้เนี่ยได้ทั้งหมด 3,000 เนี่ย หมอนทอง
หมอน3 ลูก
หมอน3ลูกลูกใหญ่นะครับแล้วก็อะไรนะกระจิบนะฮะ
ก็พวงมณี
แล้วก็พวงมณีนะฮะ 1,810 บาทนะครับนี่ถ้าเราไปซื้อที่กรุงเทพเนี่ยราคานี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้
ต้องมี 2,000 กว่าบาทนะครับต้องบอกว่าถ้าใครผ่านมาจันทบุรีนะครับอย่าลืมนะครับแวะอุดหนุนร้านเจ๊แดงกันนะครับผมนี่ตัวเป็นเลยครับเจ๊แดงนะ
นี่นะ
เฮ้ยอย่าบอกนะเจ๊แดงจะแถมเหรอ
จะให้ไปชิมเปรียบเทียบว่าสีนี้รสชาติมันเป็นแบบไหน
อ๋อ โอเคอาจจะงั้น
แต่จริงๆมันต้องสีนั้นนะคะ
เจ๊แดงให้ผมก็ไม่ขัดนะ เอาละครับเดี๋ยวเรารับทุเรียนจากเจ๊แดงแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปชิมกันในรถนะฮะโอเคครับไปครับ
อันนี้คือซื้อนะคะแต่อันนี้เจ๊แดงแถม
แถมนี่คือ1 ลูกเลยป่ะ
เท่ากับพวงมณีลูกนึงเลย
โอ้โหถ้ากับว่าเราได้ไป100ฟรีๆเลย
และ ใช่แล้วเจ๊แดงบอกว่าอันนี้ที่แถมเพราะว่าเหมือนจะให้เราแบบเป็นวิทยาทานว่าแบบให้เปรียบเทียบดูว่าสีนี้ถ้าเป็นพวงมณีก็คือ
ก็คืออันนี้จะแบบสุกกำลังกิน
ควรจะเป็นอันนี้แต่ถ้าอันนี้เราไปชิมดูว่าเป็นยังไงถึงแบบว่าไม่ให้ซื้อสีแบบนี้นะคะต้องเป็นสีแบบเหลืองสวย
โอเคได้ครับเดี๋ยวเราไปชิมกันครับโอเคครับตอนนี้นะฮะเราก็ขึ้นมาในรถแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองชิมนะครับทุเรียนร้านเจ๊แดงนะฮะเดี๋ยวให้นายชอนชิมด้วยนะครับผมมาครับอันนี้เราชิมพันธุ์อะไรก่อน
หมอนทองค่ะ
หมอนทองนะนี่ขับไปด้วยแล้วก็ชิมไปด้วยนะฮะก็ยังไงก็อย่าดราม่านะครับเพราะว่าผมขับช้าๆนะฮะน้องชอนเดี๋ยวให้น้องชอนชิมก่อนเลยนะครับนี่พันหมอนทองนะ
อ่ะแล้วซอนกัด ซอนไม่ชอบ
เฮ้ยไม่ใช่พันหมอนทองพันอะไรนะ
หมอนทองก็ป้าบอกจะกินหมอนทองก่อนเมื่อกี้ไม่ถามแล้วอ่ะ
เอาเหรออ๋อนี่เป็นหมอนทองนะฮะ
เออ เออกินหมอนทองก่อน
หมอนทองก่อนนะครับ
หมอนทองหมอนทองโอเค อร่อยไหม
รสชาติทุเรียนนะฮะโซนระยองกับจันทร์เนี่ยต้องบอกว่ามันต่างกับทุเรียนใต้มากๆเลยครับเพราะว่าความหวานมันจะเต็มที่เลยนะฮะนายชอนบอกว่า <laughs> ว่าอะไรวะเหม็นนะ
เอาปลาเราไอ้นั่นไปไหน
ชอนว่าอะไรอ่ะ ชอนเอ็งเป็นอะไรเนี่ย
อ๋ออันนี้ไม่ใช่เอาใหม่เอาใหม่ค่ะ
เอาละครับก็ขอแก้นะครับอันนี้มันคือกระจิบนะครับไม่ใช่หมอนทองนะฮะคือกระจิบนี่แหละที่เราซื้อมานะลูกละโลกับอีก2ขีดนะครับ
แล้วเราไม่เคยกินมาก่อน
นะเป็นการกินครั้งแรกต้องบอกว่าทุเรียนนะฮะมันอร่อยมากๆเลยนะครับผมกินผมคิดว่าหมอนทองนะผมว่ามันอร่อยกว่าหมอนทองอีกด้วยนะนี่สีที่กินได้ก็ต้องเป็นสีเข้มๆแบบนี้ครับออกเหลืองแก่ๆนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูลูกที่มัน ยังไม่พร้อมกินนะฮะซึ่งเจ๊แดงก็แถมมาแต่ว่ามันก็กินได้นะสำหรับคนชอบนะฮะที่ไม่เหมือนกันเดี๋ยวเราจะกัดอีกคำหนึ่งครับนี่คือกระจิบนะครับผม <laughs> รสชาติครับ commentator
รสชาติมันแม่ว่ากลิ่นมันคล้ายๆชะนี กลิ่นคล้ายชะนีแต่เนื้อคล้ายหมอนทองอ้าว
ใช่
มันเหมือน
มันลงตัว
ชะนีกับหมอนทองผสมกัน
ก็อร่อยลงตัวดี ต่อไปนะครับเราจะชิมพวงมณีนะฮะพวงมณีเนี่ย
อันนี้เจ๊แดงแถมมา
แถมฟรีนะครับ
แต่เจ๊แดงบอกว่ามันจะไม่ค่อย work คือไม่ควรซื้อเนื้อสีแบบนี้ค่ะมันจะสีอ่อนๆเนาะอ่ะลองชิม
โอเค
โอเคคือ
โอ้
ที่เจ๊แดงเขาให้มาไม่ได้ให้ว่าไม่ได้ไม่ให้ของไม่ดีมานะคะแต่เหมือนแบบว่าจะให้เอามาเปรียบเทียบกันเผื่อว่าครั้งหน้าเราจะได้ซื้อได้แบบ ได้ของที่เราชอบแล้วก็เหมาะกับการเหมาะ
เลือกถูกเลือกถูก เฮ้ยยังไม่กัดเลยอย่าเวอร์ชอน
ป๊าลองชิมป๊าลองชิมก่อน
เอาละฮะนี่นะฮะแต่สำหรับผมเองนะมันนิ่มไปนะครับผมไม่ชอบกินแบบนิ่มๆนะครับเดี๋ยวผมจะลองกัดดูไม่เป็นไรฮะเพื่อ น้ำใจของเจ๊แดงนะฮะ
รสชาติเป็นไงคะ
เนื้อมันก็จะเป็นแบบครีมๆนะครับ creamy
หรือว่าเป็นด้วยพันธุ์ของเขาหรือเปล่า พันธุ์เขาอาจจะเป็นแบบเราก็ไม่เคยกินมาก่อนเนาะ เป็นพันธุ์ของเขา
สำหรับตัวผมเองนะผมต้องบอกว่าผมไม่ชอบนะครับแต่ว่าก็กินได้นะฮะก็คือมีกลิ่นทุเรียนนะฮะแต่ว่าไม่กินดีกว่า
เอาอันนี้
นะครับเดี๋ยวเราไปลองชิมไอ้เนื้อที่เราชอบนะฮะนะกับทุเรียนไปครับเอาละครับลูกต่อไปนะครับเป็นพวงมณีที่แบบที่เราเลือกมาเองนะครับซึ่งเนื้อเนี่ยจะแข็งหน่อยนะฮะจะสวยแล้วก็กำลังกินนะครับไม่เละจนเกินไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองกัดนะฮะ
สวยเลยสีสวย
กลิ่นจะไม่ค่อยมีนะครับเม็ดก็จะใหญ่ นะครับก็ต้องว่าแล้วแต่คนชอบนะครับด้วยราคาแค่100 บาทต่อ1ลูกนะฮะประมาณบวกลบนะครับก็ได้กินทุเรียนแล้วเนี่ยสำหรับใครที่อยู่คนเดียวแล้วก็อยากกินแบบเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็กินได้นะฮะ
อืม อืม
อะไรคืออะไรคืออะไร
แต่แม่ว่ามันอร่อยนะคือมันมีความแบบ
ครีมมี่เหรอ
เออเหมือนครีมครีม
มันละลายใช่ไหมมันละลายมันออกละลายละลายในปากเดี๋ยวชิมอีกครั้งนึงนะ
อืม อร่อยอร่อย แต่ว่าอืม อร่อยนะ
ต้องบอกว่าอย่ากินเยอะนะครับเพราะทุเรียนเป็นแป้งนะฮะต้องระวังด้วยนะครับผม นะครับสำหรับวันนี้นะครับช่อง BigChorn รถบ้านนะครับก็คงต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ
เอา
ก็
บ๊ายบาย
ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับสำหรับการมาส่งรถให้กับป๋าอึ่งและแม่อนงในครั้งนี้นะครับก็
อ่า
ขอบคุณป๋าอึ่งกับแม่อนงด้วยนะครับเป็นการขายรถที่ม่วนหลายมากๆเลย
จะบอกว่า อบอุ่นอบอุ่น
อบอุ่นนะฮะ
คือจะบอกว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆเลยนะคะก็คือแบบขอบคุณที่อุดหนุนนะอุดหนุนรถ
ครับ
BigChorn นะคะ
ให้แล้วเหมือนให้ค่าขนมในชอนแล้วกันนะฮะก็ต้องบอกว่าแม่อนงเนี่ยปลื้มในชอนมากเลยนะเดี๋ยวอนาคตไม่แน่นะครับถ้ามีโอกาสได้ผ่านมานี้ก็คงจะแวะซื้อของมาฝากป๋าอึ่งและแม่อนงนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมบิ๊กชอนรถบ้านนะต้องลาไปเลยนะครับ น้องชอนเร็วๆ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ฝากอะไร ฝากอะไรครับ
บ๊ายบาย
ฝากอะไรครับ
บ๊ายบาย
สะดุดเลย